เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ จะอยู่ได้แน่หรือหลวงพี่ชุ่ม จากตรงนี้ไปตัวเมืองร่วมร้อยกิโล บ้านเรือนรือก็ไม่มีถึงครึ่งร้อยซ้ำยังดูจนยากแล้วก็นะหลวงพี่ออกจากวัดไปไม่เป็นกิโลเลยหรือกว่าจะเจอบ้านคนไม่ลำบากไปหน่อยหรือถ้าจะมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ฉันเป็นนักบวชนะโยมพี่สถานะของฉันไม่เหมาะกระมังกับการเลือกที่อยู่อันสุขสบายข่าวว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีวัดร้างรอการบูรณะอยู่พรรษาของฉันเองก็ไม่ใช่น้อยพ้นนวกะแล้วด้วยฉันจะอยู่ที่นี่แหละจะพัฒนาให้วัดร้างหมู่บ้านห่างไกลแห่งนี้ได้เจริญเท่าทันที่อื่นดีเสียอีกหากมันสำเร็จก็เป็นกุศลใหญ่เชียวนา หนึ่งพระภิกษุหนุ่มซึ่งอยู่ในสถานะนักบวชมาแล้วร่วมสิบพรรษา กับหน้านั้นที่เป็นสามเณรก่อนบัญญัติเป็นพระอีกไม่ใช่น้อยๆกับอีกหนึ่งผู้ติดตามนามว่าอำนวย ซึ่งเพียงแค่มาส่งยืนสนทนากันยังซุ้มประตูหน้าวัดเก่าๆมีป้ายไม้สักขนาดเมตรคูณสามเมตรซึ่งมีสภาพเก่าเก็บไม่แพ้กัน บ่งบอกถึงชื่ออารามที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบยี่สิบ ปี วัดหนองนาคา ทั้งคู่ต้องเอียงคอมามองกว่าจะอ่านออกจนครบถ้วน เพราะฝั่งหนึ่งของป้ายตกห้อยกระเทเร่ซุกอยู่ในพุ่มหญ้า เพียงเท่านี้ก็ทำให้อำนวยถอนหายใจยาวและแรงจนปอดแทบจะทะลุออกมาทั้งพวง ยิ่งได้มองผ่านเข้าไปจนถึงบรรดากุฏิศาลารวมถึงโบสถ์วิหาร ซึ่งถ้ามึนเป็นเงารางๆอยู่หลังหมู่ไม้ถึงกับสายหน้าดิก กลับเถอะครับหลวงพี่เชื่อผมตั้งแต่ผมรู้จักหลวงพี่มาไม่ยักก็เคยออกจากเมืองใหญ่บวชเรียนจนเป็นพระมหาแล้วจะเอาทั้งพัดยศความรู้และสติปัญญามาซุกไว้ที่นี่เนี่ยนะโอ้ยขอโทษเถอะครับถ้าหลวงพี่จะเรียนหนักจะเลอะเทอะไปแล้วไปไปกลับกลับเดี๋ยวค่อยหาวัดอื่นเอาก็ได้ ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ขยับเขยื้อนออกจากจุดเดิม ยืนแบกกรดสะพายย่ามซึ่งอัดแน่นไปด้วยอัฐบริขาร มองซุ้มประตูวัดด้วยแววตากล้าเปี่ยมไปด้วยความหวัง จังหวะนั้นชายชรานายหนึ่งพร้อมกับผู้ติดตามอีกสองสามคน ก้าวฉับๆด้วยความเท่าที่ไม่เท้าซึ่งใช้ค้ำกันล้มจะเอื้ออำนวย นมัสการขอรับท่านเออนี่คงเป็นพระมหาชุ่มที่ทางเจ้าคณะแจ้งมาใช่ไหมขอรับที่ว่าจะมาอยู่ที่นี่ ใช่จ้ะคุณโยม ภิกษุหนุ่มนามว่ามหาชุ่มตอบยิ้มละไม คุณโยมคงเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ใช่ไหมจ๊ะ ขอรับแต่ว่าเออท่านแน่ใจแล้วหรือขอรับว่าจะมาอยู่ที่นี่มันเออ ท่าทีกระอักกระอ่วนเช่นนี้ย่อมไม่รอดพ้นสายตาของอำนวยไปได้ ด้วยความเป็นคนปากไวพอๆกับการเป็นคนใจเร็ว อำนวยเปิดปากถามทันทีถึงข้อข้องใจที่ครุกรุ่นอยู่ในอกจนแทบจะระเบิดตอนนี้ ทำไมหรือครับผู้ใหญ่ ที่นี่มี จะมีอะไรก็ช่างมันเถอะโยมพี่ พระมหาจุ้มโพร่งดักเอาไว้เสียก่อน ฉันมาดีมาด้วยความตั้งใจ จะพัฒนาวัดแห่งนี้ให้กลับมาเป็นสถานที่พึ่งจิตใจของชาวบ้านทั้งหลายเจ้าของเก่าเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกกระมัง ได้ยินเช่นนั้น ผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งชายฉกรรจ์ด้านหลังหันควับมองพระภิกษุหนุ่มเป็นตาเดียว คำพูดที่ดูราวไม่มีอะไรแต่กลับแฝงเอาไว้เหมือนผู้พูดจะรู้ทุกอย่าง นั่นทำให้พวกตนเกิดอาการขนลุกอยู่ไม่น้อย ไม่แน่อาจเป็นพระมหาชุ่มผู้นี้ที่จะได้มาเปลี่ยนแปลงวัดร้างที่ต้องสาปแห่งนี้ให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง มีพระสงฆ์องค์เณรอาศัยจำวัดอยู่ได้เช่นแต่ก่อน ก่อนที่มันจะถูกทิ้งให้สิ่งปลูกสร้างในศาสนสถานแห่งนี้ผุพังไปตามกาลเวลา ทั้งพระทั้งเณรที่เคยอยู่ยังวัดนี้ต่างก็ต้องหอบอัฐบริขารหนี ด้วยว่าผีที่สิงสู่อยู่ในวัดแห่งนี้ดุแสนดุ จะพระจะเณรก็หลอกชนิดไม่มีเกรงใจผ้าเหลืองหรือสมณศักดิ์ ขนาดสมภารยังอยู่ไม่ได้ ญาติโยมต้องอุ้มร่างกายผายผอมนอนจมกองปฏิกูลหนีตายก่อนจะมรณภาพอย่างอนาถ ท่านถูกผีทำจนอาพาธขยับตัวไม่ได้ร่วมเดือน พอออกจากวัดนี้เท่านั้นอาการกลับดีวันดีคืน ปัจจุบันสมภารรูปที่ว่ารั้งตำแหน่งครองวัดอยู่อีกตำบลไกลออกไป และไม่เคยกลับมาเหยียบที่นี่ร่วมยี่สิบปีเข้าไปแล้ว จะยังไงก็ช่างเถอะโยมพี่ทิ้งฉันไว้ที่นี่แหละมีธุระก็ไปทำฉันไม่ว่าหรือจะอยู่ที่นี่สักคืนก่อนก็ได้ฉันไม่ขัดข้อง แน่ละแม้จะบอกว่าเพียงแค่มาส่ง แต่การจะปล่อยให้พระหนุ่มนามว่ามหาชุ่มอยู่ที่นี่เพียงลำพังไม่ดูดำดูดีคงทำไม่ได้ ตนติดตามรับใช้เป็นศิษย์ก้นกุฏิของภิกษุผู้นี้มาตั้งแต่เป็นพระบวชใหม่ได้วันเดียว ด้วยชื่นชอบในจริยวัตรอันอ่อนน้อมตามที่พระอาจารย์ท่านสั่งสอนในสมัยที่เป็นเณรน้อย ฉะนั้นแม้จะไม่อยากแต่ก็ปล่อยให้ท่านเผชิญทุกอย่างเพียงลำพังไม่ได้ อย่างน้อยก็ขอให้เห็นว่าพระมหาชุ่มอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย นั่นล่ะตนจึงจะโล่งใจกลับไปอยู่วัดใหญ่ในตัวเมืองได้ตามเดิม สถานที่อันเป็นแหล่งพักผ่อนและหลับนอนของทั้งพระและโยมผู้ติดตามคืนนี้คือศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ถึงแม้จะดูผุพังทรุดโทรม ทว่ายังพอซุกหัวนอนกันน้ำค้างกันลมได้โดยไม่พังคลื่นลงมาทับคอ ผู้ใหญ่บ้านเกณฑ์คนจำนวนหนึ่งมาช่วยทำความสะอาด เพื่อให้พระมหาผู้ประกาศกล้าวว่าจะมาพัฒนาวัดนี้ให้เจริญอาศัยอยู่ได้โดยสะดวกในคืนแรก แล้วก็เป็นอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านรวมทางผู้ติดตามชุดแรก ชาวบ้านเมื่อได้ยินว่าพระมหาชุ่มจะมาอยู่ที่นี่ ต่างก็มีสีหน้ากลืนไม่เข้าคลายไม่ออก ทำนองขยาดหวาดกลัวระคนเป็นห่วง อยากจะพูดจะบอกแต่ถูกก้อนอะไรบางอย่างจุกอัดปิดกั้นที่คอไว้ ทำได้เพียงก้มหน้าทำความสะอาดงุดๆกันไปเท่านั้น ทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิด พระมหาชุ่มกล่าวจบ คำแผ่กุศลซึ่งเป็นพิธีปิดท้ายของการสวดมนต์ทำวัดเย็น ก่อนจัดการกางมุ้งสำหรับการยุงขึ้นที่หน้าพระประธาน ทางด้านอำนวยเองก็กางมุ้งครอบตัวเองอยู่ข้างๆกัน แต่เยื้องลงมาด้านปลายเท้าเพื่อเป็นการให้เกียรติ เสร็จแล้วทั้งคู่ก็มานั่งจิบชาสนทนากันตามวิสัยที่เคยกระทำอยู่เป็นนิจ เรื่องสัพเพเหระต่างๆเล็ดลอดออกมาจากปากของทั้งคู่กระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงดึกสงัด ตลอดเวลานั้นอำนวยพร่ำพูดแต่เพียงว่าไม่สบายใจเลยกับการอยู่ที่นี่ จะหลับได้หรือไม่ อีกฝ่ายก็พยายามเอาธรรมะเข้าคม พูดปลอบด้วยรอยยิ้มและไหมเปื้อนหน้าอย่างที่เคยเป็นมา เมื่อเวลาเกินสมควรจึงต่างคนต่างแยกย้ายกันเข้ามุ้ง ไม่ถึงห้านาทีไอ้คนที่บอกว่ามีแต่ความกังวลก็กรนสนั่น จนพระมหาชุ่มยังอดยิ้มไม่ได้ พลันอำนวยผู้หลับไหลมีอันสะดุ้งโหยง เมื่อศาลาการประเรียนที่คุ้มหัวอยู่สะเทือนดั่งมีเท้ายักษ์ย่ำกระแทกส้นอย่างไม่พอใจ ลืมตาโพลงในความมืดดีดตัวขึ้นหน้าตาเหรือหรา กรอกตามองไปรอบกายไม่เห็นความผิดปกติใดๆนอกจากความมืดของม่านราตรี และเสาศาลาคู่หนึ่งซึ่งทะมึนมืดห่างจากปลายเท้าไม่ถึงเมตร แต่แล้วก็ต้องเหลียวกลับไปจับจ้องยังเสาคู่ที่ว่าอีกครั้ง ความทรงจำบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าตรงนี้ไม่เคยมีอะไรตั้งตระหง่านขวางกั้นมาก่อน และเสาทั้งสองต้นที่ว่าจะมาได้ยังไง กระทั่งมองเห็นว่ามันเคลื่อนไหวได้ เบี่ยงไปด้านข้างพร้อมเสียงตึงๆดังสนั่นจนศาลาสั่นสะเทือน นั่นเองจึงแน่แก่ใจว่ามันไม่ใช่เสา แต่มันเป็นเปรต หลวงพี่เปรตเปรตหลวงพี่เปรต การเขย่าตัวปลุกอย่างรุนแรงและร้องเรียกเสียงหลงนั้นเป็นใครก็ต้องตื่น พระมหาชุ่มยันกายลุกขึ้นนั่ง ท่านมองเห็นเช่นเดียวกับที่อำนวยเห็นแต่ทว่าไร้อาการตื่นตระหนก ยังคอยปลอบให้อีกฝ่ายใจเย็นลงแม้จะดูไม่เป็นผลก็ตามที ออกไป ออกไปจากที่กู อำนวยมองเห็นเพียงแค่ท่อนขาดำทะมึนยืนค้ำหัวทะลุหายไปกับหลังคาของศาลา แต่ทางพระมหาชุ่มกลับแลเห็นเป็นอีกอย่าง ชายชราผู้หนึ่งยืนเอามือไขว้หลังมองมาและตวาดไล่อย่างเกรี้ยวกราด ฉันมาดีฉันตั้งใจมาเพื่อพัฒนาให้วัดแห่งนี้กลับมาเป็นสถานที่อันร่มเย็นเมื่อวัดเจริญญาติโยมมาทำบุญตักบาตรโยมก็ควรจะดีใจไม่ใช่หรือในเมื่อเจ้าของที่เช่นโยมเองก็ได้รับอานิสงส์นั้นด้วยเช่นกัน กูไม่เอา บุญกุศลอะไรกูไม่อยากได้ทั้งนั้นกูอยากได้ที่ของกูคืน มันเบียดบังเอาที่ของกูมาสร้างวัดโดยที่กูไม่ยอมออกไป พวกมึงออกไป ไม่อย่างนั้นกูจะจับหักคอให้หมด ไม่พูดเปล่า ชายแก่ที่ว่าก้าวอาดอาดเข้าหาชูมือทั้งสองข้างขึ้นทำท่าจะบีบคอนักบวชที่นั่งอยู่ในมุ้ง ทว่ากลับมีลำแสงสีทองอร่ามเปล่งเรืองและดีดให้กระเด็นออกไป เสียงหวีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่ววัด และเหตุการณ์น่าหวาดหวั่นในคืนแรกก็จบลงเพียงเท่านั้น ย่ำรุ่งพระมหาชุ่มทำกิจอันพึงปฏิบัติของพระสงฆ์ หลังการทำวัดเช้ายังไม่ลืมกรวดน้ำแผ่กุศลให้แก่สัมภเวสีและภูตผีที่อยู่ยั้งยังที่แห่งนี้ จากนั้นแล้วก็ออกรับบาตรโปรดญาติโยมต่อไป ชาวบ้านร้านช่องรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านต่างไถ่ถามกันเสียงโขรมว่าคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อยู่กันได้หรือไม่ คำตอบที่ได้เป็นเพียงรอยยิ้มกลับทำให้แต่ละคนนิ่งไป หนักเลยล่ะผู้ใหญ่โผล่ออกมาไล่เต็มๆผมเห็นมากับตา อำนวยอาศัยโอกาสขณะที่พระมหาชุ่มเดินเลี่ยงไปกระซิบบอกหน้าตาตื่น ครั้นแล้วก็ต้องรีบจ้ำอ้าวตาม เมื่อภิกษุหนุ่มหันมาร้องเรียกพร้อมกับแสดงสีหน้าเชิงตำหนิ เวลาผ่านไปจนกระทั่งย่ำเย็นอีกครั้ง ภิกษุหนุ่มไม่มีท่าทีหวั่นเกรงหรือผิดปกติใดๆ ต่างกับอำนวยที่กระสับกระส่าย เขาไม่ออกห่างจากพระประธานกลางศาลาเกินกว่าสามเมตรหากไม่จำเป็น และเมื่อถึงยามดึกชายชราหน้าเหี้ยมก็กลับมาอีกครั้ง ทำไมพวกมึงถึงยังไม่ไป ออกไปจากที่ของกู ออกไป รอบนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน พระมหาชุ่มเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี ทันทีที่ร่างทะมึนใหญ่ของชายแก่เจ้าของที่ก้าวเข้ามาในศาลา ท่านก็ว่าพระคาถาอุปคุตผูกมารทันที มันมีอานุภาพสูงส่งชนิดที่ว่าผีสางนางพรายปีศาจตนไหนก็ไม่สามารถอาจหนีได้ ยิ่งผู้ร้ายเป็นพระมหาที่เวลาหลายสิบปีคร่ำเคร่งอยู่กับพระเกจิยิ่งส่งผลร้ายกาจ ผีชายแก่หวีดร้องโหยหวน เปลี่ยนจากคำรามลั่นตวาดไล่เป็นอ้อนวอนให้ปลดปล่อยตนสู่อิสรภาพเสีย ทว่าพระมหาชุ่มกลับยอมใจร้าย ผูกสะกดเอาไว้โยงสายสิญจน์ไว้กับเสาศาลาต้นหนึ่ง อยู่อย่างนี้ฟังเทศฟังธรรมและร่วมสวดมนต์กันจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมและไปผุดไปเกิดก็แล้วกันนะอย่าว่าฉันใจร้ายเลย อำนวยแม้จะรู้อยู่แล้วว่าภิกษุหนุ่มตรงหน้านั้นเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของเกจิชื่อดัง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นพระมหาชุ่มใช้คาถาเกี่ยวกับการกำราบสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เดิมไม่ว่าจะได้ยินเรื่องผีสางใดๆ ภิกษุหนุ่มที่ตนเองเคารพรูปนี้จะเพียงแต่ยิ้ม ไม่เคยพูดจาอวดอ้างสรรพคุณที่มีภายในกายให้รับรู้ รุ่งเช้าพระมหาชุ่มและอำนวยเดินทางไปพบผู้ใหญ่บ้าน แจ้งว่าให้เกณฑ์คนมาจัดการช่วยกันทำความสะอาดวัดร้างแห่งนี้เสียให้ดูสะอาดตาเท่าที่จะทำได้ สิ่งไหนซ่อมได้ก็ให้ซ่อม ซ่อมไม่ได้ก็ให้รื้อ รอปัจจัยพร้อมเมื่อไหร่ค่อยสร้างเอาใหม่ภายหลัง แล้วเออ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะจ้ะเขาไม่ออกมาทำความวุ่นวายใดๆให้ใครแล้วต่อแต่นี้วัดหนองนาคาแห่งนี้จะเจริญขึ้นตราบเท่าที่ฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะพัฒนาให้เต็มที่ขอแรงผู้ใหญ่และชาวบ้านช่วยกันด้วยนะจ๊ะ ในเรื่องของผีชายแก่ผู้มาขับไล่ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาเคยเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้าน แต่เกิดป่วยตายลูกเมียจึงขายที่บางส่วนแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น ที่ดินที่ชายสร้างวัดแห่งนี้ลูกเมียก็มอบให้ชุมชน โดยคิดว่าจะเป็นกุศลใหญ่ให้เจ้าตัวที่ไม่เคยเข้าวัดทำบุญและไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดี แต่ไม่คิดเลยว่าวิญญาณจะห่วงที่จนไม่ยอมไปไหน เรื่องราวเศรษฐีห่วงที่ผู้นี้เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว นานก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะเกิดเสียด้วยซ้ำ จะอย่างไรก็ดี วัดร้างแห่งนี้จะเจริญรุ่งเรืองสมดั่งที่พระมหาชุ่มตั้งใจไว้หรือไม่ ก็คงขึ้นอยู่กับกาลเวลาและศรัทธาของชาวบ้านเท่านั้น ดั่งคำที่เขาว่ากันว่า บ้าน วัด โรงเรียน ไม่อาจอยู่ได้ด้วยตัวเอง ต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพาอาศัยกัน มันจึงจะอยู่ยั่งยืนยงไม่ล่มสลายหายไปตามกาลเวลา เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ